ช่วงสิ้นปีแบบนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วกัน เดี๋ยวเอ่ยพาพี่แบงค์แล้วก็คุณผู้ชมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แต่อยู่ในเมืองไทยไม่ต้องเสียค่าตั๋วค่ะ
ครับ
ไปดูกันว่าสวยงามขนาดไหนกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ที่บ้านชายเขาหมู่ที่สามตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยแหละนี่คือบรรยากาศเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ
โอ้โฮ อันนี้ลงรถปุ๊บเซลฟีปั๊บเลยนะ
เซลฟี่ปั๊บคือบรรยากาศมันชิลมากนี่เขาเขียนด้วยว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
<chuckles> ครับ
คือนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจากต่างจังหวัดเนี่ยก็เดินทางมาพักผ่อนมาถ่ายรูปมาสูดโอโซนบริสุทธิ์ แล้วก็มีการกางเต็นท์กันด้วยนะ ตอนนี้คือค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียว เพราะว่าอากาศเริ่มจะเย็นสบาย ข้างหลังมีทุ่งหญ้าข้างหน้ามีภูเขา
ครับ
สวยงามจนหลายคนยกให้เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ
ฮวงจุ้ยดี
ฮวงจุ้ยดีบรรยากาศดี
แต่ตัวที่ไม่ได้ติดธนาคารนะครับ
อ่าไม่ติดแน่นอน
<chuckles>
นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ ต้องมามาที่นี่ต้องกางเต็นท์นะ หรือว่าต้องเอารถตู้มาเป็นรถบ้านแบบนี้ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็เช็คอินลงโซเชียลสักหน่อย
ครับ
ซึ่งบรรยากาศที่อุทัยธานีเขาบอกว่าดูคึกคักเป็นอย่างมาก
โอ้โฮ
โดยเฉพาะรีสอร์ทก็ดีโฮมสเตย์ก็ดีตอนนี้เนี่ยยอดจองเข้าพักเต็มหลายพื้นที่แล้ว
ครับ อื้อฮือ
รวมไปถึงจุดกางเต็นท์แบบนี้แหละค่ะ เหมาะกับสายลุยสาย
นะครับ
adventure ใครชอบแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ
ครับ
หรือว่าถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ก็นิยมขับรถมา camping car แต่บอกแบบนี้ค่ะว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะเข้าที่นี่ได้
อา
ต้องผ่านการคัดกรองจากเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
จะต้องมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว จะต้องปฏิบัติตัวเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ส่วนรวมตลอดเวลารวมไปถึงล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะช่วงนี้
ครับ คุณหมอก็จะเตือนเสมอให้เราล้างมือบ่อย
อืม
ๆ นะครับ
ใช
แล้วเมื่อไห่ ร่คุณหมอจะบอกเราให้อาบน้ำบ้างครับน้องเอ๋ยครับ
ล้างแต่มือก็พอไม่ใช่ อาบน้ำต้องอาบอยู่แล้ว
<chuckles> อาบน้ำก็อาบประจำอยู่แล้วใช่ไหมล้างมือหมายถึงว่าล้างมือให้มันสะอาดให้มันไม่ต้องติดเชื้อโควิด
ใช่ ล้างให้ บ่อยๆเลย
สิบเก้านะครับ
อืม
อา ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ใครว่างก็ติดต่อไปได้นะครับเผื่อไปสูดอากาศคลายเครียดในช่วงวันหยุดนะครับ
ใช่ค่ะ